กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะพ่อบ้านแม่ นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เมื่อสุยางจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วยอะไรที่แม่น้อยเอามาปลูกเหลือนี่จ้ะ ปลูกแล้วแล้วมันเหลือก็เลยเอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆ เฮามีอหย่างเฮาก็สับให้มันกิน ห้ามก็ได้เพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยก็สิพาลงมาชมพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิสับ ต้นกล้วยให้หมูได้จ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ามันกินง่ายอยู่จ้าต้นกล้วยเนี่ยกำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อนๆ ตัวแม่และจ้ะตัวเมีย ใส่กระมังมันกินได้ เนี่ยกำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อน เอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มแล้วก็ได้ใส่ใบมันจะอัดข้าวหลาม หยวกมันนี่ก็เอาเวลาเฮาอย่างเฮาก็ มกใส่หยังก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆใส่ไก่ นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เมื่อสุยางจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วย กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะพ่อบ้านแม่เอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้ม นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เมื่อสุยางจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วย กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะพ่อบ้านไม่ซื้อหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายอยู่มีเศษอาหารนี่ยังก็ให้กินได้เมิดจ้ะ อันนี้หมูตัวแม่จ้ะกำลังสิออกลูก เดี๋ยวแม่น้อยสิลองไปที่แม่น้อยเอามาปลูกเหลือนี่จ้ะ ปลูกแล้วแล้วมันเหลือก็เลยเอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆเฮามีอหย่างเฮาก็สับให้มันกิน ห้ามก็ได้น้อยกำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อนๆใส่หยวกข้างในอ่อนๆมันจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ก็เอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆ ซื้อน้อยๆจ้ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายอยู่มีเศษอาหารนี่ยังก็ให้กินได้เมิดจ้ะ อันนี้หมูตัวแม่จ้ะกำลังสิออกลูก เดี๋ยวแม่น้อยสิลองเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มเอาไปเลี้ยงก็เลี้ยงเลยได้จ้า เอาไปได้ลงทุนหลายจ้าเพื่อน ซื้อหมูอันพอพันแม่พันมาคู่หนึ่ง ก็มาเลี้ยง ได้หลายแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาไปมันกิน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม ในคลิปหน้าแม่น้อยสิไปถ่ายตัวแม่และจันตัวเมีย ใส่กะละมังให้กินเลย จ้ะตอนเอามาเลี้ยงตัวน้อยๆเลยจ้ะนี่ตัวใหญ่แล้วจ้ะนี่ กินได้หมดซุอย่างจ้ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายเพื่อนๆผู้ใดอยากเอาแม่และจันตัวเมีย ใส่กะละมังให้กินเลย นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เนาะซุอย่างจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วย จ้ะตอนเอามาเลี้ยงตัวน้อยๆเลยจ้ะนี่ตัวใหญ่แล้วจ้ะนี่ กินได้หมดซุอย่างจ้ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายเพื่อนๆผู้ใดอยากเอา นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เนาะซุอย่างจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วยแม่กำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อนๆ เอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มแม่กำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อนๆได้หลายแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาไปมันกิน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม ในคลิปหน้าแม่น้อยสิไปถ่ายให้ใส่หยวกข้างในอ่อนๆมันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็เอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆ ตัวแม่และจันตัวเมีย ใส่กะละมังให้กินเลย ซื้อน้อยๆจ้ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายอยู่มีเศษอาหารนี่ยังก็ให้กินได้เมิดจ้ะ อันนี้หมูตัวแม่จ้ะกำลังสิออกลูก เดี๋ยวแม่น้อยสิลองเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้ม กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะพ่อบ้านแม่ไปเลี้ยงก็เลี้ยงเลยได้อจ้า เขาบ่ได้ลงทุนหลายจ้ะเพื่อนๆ ซื้อหมูอันพอพันแม่พันมาคู่หนึ่ง ก็มาเลี้ยงที่แม่น้อยเอามาปลูกเหลือนี่จ้ะ ปลูกแล้วแล้วมันเหลือก็เลยเอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆเฮามีหยังเฮาก็สับให้มันกิน ห้ามก็ได้ซื้อน้อยๆจ้ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายอยู่มีเศษอาหารนี่หยังก็ให้กินได้เมิดจ้ะ อันนี้หมูตัวแม่จ้ะกำลังสิออกลูก เดี๋ยวแม่น้อยสิลอง กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะพ่อบ้านไม่ใส่หยวกข้างในอ่อนๆมันจะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็เอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆ ไปที่แม่น้อยเอามาปลูกเหลือนี่จ้ะ ปลูกแล้วแล้วมันเหลือก็เลยเอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆเฮามีหยังเฮาก็สับให้มันกิน ห้ามก็เดียวก็ได้ใส่ใบมันจ้าอัดข้าวหลาม หยวกมันนี่ก็เอาเวลาเฮาหยังเฮาก็ หมกใส่หยังก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆใส่ไก่แล้วก็ได้ใส่ใบมันจ้าอัดข้าวหลาม หยวกมันนี่ก็เอาเวลาเฮาหยังเฮาก็ หมกใส่หยังก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆใส่ไก่ ได้หลายแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาไปมันกิน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม ในคลิปหน้าแม่น้อยสิไปถ่ายให้ใส่หยวกข้างในอ่อนๆมันจะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็เอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยก็สิพาลงมาชมเพราะบ้านแม่น้อยกำลังสิสับ ต้นกล้วยให้หมูเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่แหละจ้ามันกินง่ายอยู่จ้าต้นกล้วยเอาไปให้มันกินลองดู นี่ต้มเนี่ยกำลังเตรียมคอกไว้อีกคอกนึงไว้อ่านอนุบาลหมูน้อย อันนี้ก็สิเป็นหมูตัวผู้จ้ะตัวพอพันธุ์มันจ้ะเพื่อนๆ ไปที่แม่น้อยเอามาปลูกเหลือนี่จ้ะ ปลูกแล้วแล้วมันเหลือก็เลยเอามาสับให้หมูจ้ะเพื่อนๆเฮามีหยังเฮาก็สับให้มันกิน ห้ามก็เลี้ยงไว้ มันผสมพันธุ์กันแล้วมันก็สิมีลูก แล้วก็ได้ใส่ใบมันจ้าอัดข้าวหลาม หยวกมันนี่ก็เอาเวลาเฮาหยังเฮาก็ หมกใส่หยังก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆใส่ไก่ นี่นะจ้า หยวกกล้วยมีประโยชน์เมื่อสุอย่างจ้ะเพื่อนๆต้นกล้วยเอาไปปลูกไว้ ได้กินหน่วยแล้วแม่แล้วจันตัวเมีย ใส่กะละมังมันจริงค่ะ เอาไปเลี้ยงก็เลี้ยงเลยได้อจ้า เอาไปได้ลงทุนหลายจ้าเพื่อน ซื้อหมูอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาคู่หนึ่ง ก็มาเลยใส่หยวกข้างในอ่อนๆมันจะเพื่อนๆนี่จ้า นี่ก็เอามาสับให้หมูจ้าเพื่อนๆ ไปซื้อหน่อยๆจ้าเพื่อนๆเลี้ยงง่ายอยู่มีเศษอาหารนี่ยังก็ให้กินได้เมิดจ้ะ อันนี้หมูตัวแม่จ้ะกำลังสิออกลูก เดี๋ยวแม่น้อยสิลองไปเลี้ยงก็เลี้ยงเลยได้อจ้า เอาไปได้ลงทุนหลายจ้าเพื่อนๆ ซื้อหมูอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาคู่หนึ่ง ก็มาเลี้ยง กำลังสิออกลูกจ้ะอีกประมาณ2 เดือนก็สิออกแล้วจ้ะกำลังเตรียมคอกไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้าพ่อบ้านแม่เพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยก็สิพา